มีบางของที่แค่พูดชื่อก็เรียกมันมาแล้ว และคุณกำลังเอ่ยชื่อมันโดยไม่รู้ตัว นี่คือ คนมีของ Stories
สวัสดีครับ ผมชื่ออภิวัตรหรือในทางสงฆ์คือพระวัตร ผมบวชเมื่อสามปีก่อนที่วัดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วัดนั้นอยู่ในป่าลึก ห่างไกลชุมชนและถนนใหญ่หลายกิโลเมตร ตอนที่ผมตัดสินใจบวช ก็แค่อยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ บวชเรียนธรรมะช่วงเข้าพรรษา แล้วก็ลาสิกขาเหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่ผมเจอเปลี่ยนทุกอย่างไปหมด ผมจำได้ดีถึงเช้าวันที่ไปถึงวัด รถกระบะที่รับส่งอาสามาปล่อยผมไว้ที่ทางดิน มีแต่เสียงนกร้อและเสียงจักจั่น พระที่ออกมารับผมชื่อพระบุญเรือง ท่านอาวุโสในวัด แต่พูดน้อยและมีท่าทีเคร่งขรึมจนผมรู้สึกเกรง อยู่ให้ได้ก่อน แล้วค่อยพูดถึงบวช ท่านบอกเพียงเท่านี้ก่อนเดินนำขึ้นไปตามทางดิน สองข้างทางเป็นต้นยางสูง มอสเขียวเกาะตามโคน เสียงลมพัด ใบไม้ส่ายเหมือนมีคนเดินตามหลังตลอด วัดที่ผมไปอยู่ ชื่อว่า วัดโพธิรัตน์ใน เป็นวัดเก่าแก่ มีพระจำพรรษาแค่สี่รูป รวมถึงหลวงพ่อเจ้าอาวาสผู้เงียบขรึม ภายในวัดมีศาลาหลังใหญ่ที่ใช้สวดและปฏิบัติธรรม ศาลาเล็กสำหรับทำวัด และกุฏิเก่าๆอีกไม่กี่หลัง จุดที่ทำให้ผมขนลุกทุกครั้งที่เดินผ่าน คือป่าช้าหลังวัด มันเป็นลานโล่ง มีเมรุเผาศพที่พังแล้ว กับกองฟืนเก่าที่กองทิ้งไว้นานจนมีเถาวัลย์ขึ้น พระในวัดบอกว่า ทุกศพจะใช้วิธีนั่งเฝ้าจนไฟมอด ไม่มีคนมาทำ ทุกอย่างต้องทำกันเอง ผมไม่รู้จะกลัวอะไร แต่อากาศในบริเวณนั้นเย็นผิดปกติ แม้เป็นตอนกลางวันก็ตาม คืนแรกที่นอนในกุฏิไม้เก่า เสียงแมลงและเสียงกรอบแกรบจากหลังฝารบกวนจนผมนอนไม่หลับ พอตีสอง ผมลุกขึ้นมานั่งสมาธิแบบที่เคยฝึกในค่ายปฏิบัติธรรม สักพักหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างนอก เสียงเหมือนคนเดินลากเท้า ผ่านหน้ากุฏิของผมไป ตอนนั้นผมแน่ใจว่าไม่มีใครออกบิณฑบาตหรือลุกขึ้นมาตอนตีสองแน่นอน แต่เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปถามพระรูปอื่น ท่านก็แค่ยิ้มบางๆ บอกว่าถ้าไม่เรียกชื่อไม่ต้องตอบ หลังจากบวชอย่างเป็นทางการในวันพระใหญ่ วัดก็เข้าสู่ความเงียบปกติ ผมรับกิจของพระใหม่ ทำความสะอาดลานวัด หุงข้าว ถวายของสังฆทาน และไปช่วยกวาดลานศาลา มีอยู่วันหนึ่ง พระบุญเรืองให้ผมไปช่วยจัดของในห้องเก็บของเก่าใต้ศาลา ที่นั่นมีตู้ไม้เก่าๆหลายหลัง ฝุ่นหนาท่วม บางตู้มีหนังสือใบลานเก่ามัดด้วยเชือก บางตู้มีขันน้ำมนต์แตกๆ ผมเห็นตู้ไม้ทึบใบหนึ่ง ไม่มีป้าย แต่ถูกปิดด้วยผ้าขาวคลุมไว้จนมิด ความรู้สึกของผมตอนนั้นคือ มันเย็นวูบอย่างประหลาด ผมเผลอเปิดดู ในตู้มีคัมภีร์ใบลานที่ถูกขัดด้วยน้ำมันจนดำมนวาว วางบนผ้าสีแดงมน ข้างๆกันมีเทียนไขเก่าและกล่องไม้เล็กๆ คล้ายกล่องเขียนยันต์ ผมไม่รู้ทำไม แต่ผมดันหยิบคัมภีร์ออกมาวางบนโต๊ะแล้วเปิดอ่าน ตัวอักษรเป็นอักขระโบราณ บางส่วนคล้ายขอม บางส่วนเป็นคำอ่านแบบไทย เขียนด้วยดินสอดำจางๆ หน้าหนึ่งเขียนไว้ว่า คาถานี้ใช้เรียกคืนสังขารเพื่อปลุกวิญญาณในร่าง อันหนึ่งใช้ได้กับร่างที่ไม่ถูกทำลายหรือยังไม่ฝังเต็มรูป ผมไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ใจหนึ่งมันดึงดูดให้ผมลองอ่านออกเสียงเบาๆ เพียงแค่เสียงแรกที่เปล่งออกมา ลมในห้องก็เย็นวาบ เทียนเก่าที่วางอยู่ข้างๆ ไส้เทียนติดไฟขึ้นมาเอง แม้จะไม่มีไฟใดๆอยู่ใกล้ ผมรีบปิดคัมภีร์ ใจเต้นเหมือนมีใครมองอยู่จากมุมมืดของห้องนั้น แต่ที่แปลกยิ่งกว่าคือ เมื่อผมหันไป ฝุ่นที่เคยหนาท่วมกลับไม่มี พื้นไม้กลับสะอาดราวกับเพิ่งมีใครมาทำความสะอาดเมื่อครู่ ผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งทำอะไรลงไป การหลังจากคืนนั้น เสียงเดินลากเท้าก็ไม่ใช่แค่เสียง เพราะผมเริ่มเห็นเงาบางอย่างที่ยืนอยู่หน้ากุฏิของผมทุกคืน หลังจากวันนั้น ผมเริ่มนอนไม่หลับ เสียงเดินลากเท้าที่เคยดังผ่านกุฏิกลับกลายเป็นเสียงใกล้มากขึ้นทุกคืน บางคืนเหมือนเสียงหยุดอยู่ตรงประตูไม้ ผมหลับตาแน่น พนมมือสวดมนต์ในใจ แต่เสียงนั้นก็ยังอยู่ คืนหนึ่ง ผมฝันว่าตัวเองยืนอยู่ที่ลานเมรุเก่า ผมกำลังถือคัมภีร์ใบลานเล่มเดิม ยืนนิ่งอยู่หน้าเชิงตะกอน เบื้องหน้ามีร่างหนึ่ง นอนนิ่ง ห่มผ้าขาวเต็มตัว วางอยู่บนแคร่ไม้ ในฝันผมกำลังสวดอะไรบางอย่าง เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาที่ผมเคยได้ยิน และเมื่อจบบท ร่างบนแคร่ก็ลืมตา ตาขาวขุ่นเหลือแต่รอยจ้องว่างเปล่า เสียงถอนหายใจดังขึ้นในความฝัน พร้อมเสียงลมหายใจจากด้านหลัง ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ผมพยายามไม่คิดมาก แต่เหตุการณ์กลับคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวัน พระบุญเรืองเริ่มสังเกตอาการผมได้ ท่านเรียกผมไปคุยในศาลา โยมฝันร้ายหรือเห็นอะไรผิดปกติหรือเปล่า ผมลังเล แต่ก็เล่าเรื่องที่เจอในห้องเก็บของให้ท่านฟัง ยกเว้นเรื่องการเปิดอ่านคัมภีร์ ท่านเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพูดเบาๆว่า ถ้าหยิบของที่ไม่ได้ขอ บางทีสิ่งนั้นอาจตามมาเพื่อเอาคืน หลังจากนั้นพระบุญเรืองให้ผมอยู่ช่วยงานที่ศาลาหลัก ไม่ให้ไปใกล้ห้องเก็บของอีก แต่ผมกลับยิ่งรู้สึกเหมือนบางอย่างในตัวเปลี่ยนไป ขณะนั่งสมาธิ ผมเริ่มได้ยินเสียงสวดเบาๆในหัว เสียงเหมือนบทสวดเดิมที่เคยได้ยินในฝัน ราวกับมีคนท่องวนไปวนมาอยู่ตลอด แม้ไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่เสียงนั้นก็ไม่เคยเงียบ วันหนึ่ง หลังบิณฑบาต ผมเดินผ่านลานเมรุเก่าเพื่อกลับกุฏิ สายตาผมหยุดที่ขอนไม้ด้านข้างเมรุ เห็นอะไรบางอย่างวางอยู่บนพื้น มันคือรอยฝ่าเท้า เปื้อนดินแต่ชัดเจน รอยเปลือยเท้าที่ก้าวออกมาจากจุดเผาศพ ผมยืนนิ่ง ใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ผมเดินถอยหลังแล้วรีบกลับกุฏิทันที ไม่แม้แต่จะหันหลังกลับไปดู คืนนั้นผมได้ยินเสียงกุกกักใต้พื้นกุฏิ มันเหมือนมีคนคลานอยู่ใต้พื้นไม้ ไถตัวช้าๆ แล้วหยุดนิ่ง หลังจากนั้นเสียงก็เลื่อนมาอยู่ตรงข้ามฝา เหมือนมีบางอย่างเกาะฝากุฏิไว้ ผมนั่งพนมมือทั้งคืน ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง รุ่งเช้าผมไปถามพระรูปอื่น ท่านบอกว่า เคยมีศพไม่มีญาติมาเผาไว้ที่นี่หลายสิบปีก่อน บางศพก็มาเงียบๆ ไม่มีพิธี บางศพใช้เพียงฟืนและร่างเปล่าๆ หลวงพ่อเจ้าอาวาสเคยพูดว่า ถ้าไม่สวดส่งให้ดี วิญญาณจะวนอยู่กับไฟ ผมเริ่มเข้าใจว่า คาถาที่ผมสวดในวันนั้นอาจไปเรียกบางสิ่งที่ยังไม่สงบกลับมา แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น คืนหนึ่งหลังจากสวดมนต์ก่อนนอน ผมได้ยินเสียงขยับในห้อง ผมหันไปมอง เห็นขอบคัมภีร์ใบลานโผล่ออกมาจากย่ามที่แขนอยู่ ทั้งที่ผมแน่ใจว่าไม่ได้เอามันกลับมาด้วยจากห้องเก็บของ ผมหยิบมันออกมาอย่างสั่นๆ แล้วเปิดไปยังหน้าที่ผมเคยอ่าน ข้อความเดิมยังอยู่ แต่เพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดด้วยหมึกจางๆว่า คืนสังขารด้วยบทที่สอง วิญญาณจะกลับสู่ร่าง หากสังขารยังไม่สลาย
หัวใจผมแทบหยุดเต้น ผมไม่ได้เขียนข้อความนี้ และไม่มีใครในวัดรู้เรื่องนี้ เทียนในห้องกระพริบเบาๆ ราวกับมีลมวูบหนึ่งพัดผ่าน ผมค่อยๆพับคัมภีร์เก็บไว้ในย่าม แต่ขณะที่ปิดฝาก็ได้ยินเสียงกระซิบ เบาและยาว เสียงนั้นบอกว่า อย่าหยุดครึ่งบท มันจะยังไม่หลับ
หลังคืนที่ผมได้ยินเสียงกระซิบจากคัมภีร์ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ผมเริ่มฝันซ้ำๆว่าตัวเองยืนอยู่ที่ลานเมรุในยามค่ำ ด้านหน้าคือร่างห่อผ้าขาว แต่ที่น่ากลัวกว่าคือ ร่างนั้นเริ่มขยับทีละนิด คืนแรกเพียงแค่ลืมตา คืนถัดมามันค่อยๆหันหน้ามาทางผม คืนที่สามผมได้ยินเสียงลมหายใจ ดังครืดครืด ราวกับอวัยวะในร่างเริ่มทำงานอีกครั้ง ผมเริ่มไม่กล้าแม้แต่จะหลับตา ในเวลากลางวัน ผมกลายเป็นคนเงียบ ขี้ตกใจ จิตใจไม่อยู่กับตัว แม้แต่พระบุญเรืองก็เริ่มสังเกตว่าผมผ่ายผอมลงอย่างรวดเร็ว อย่าปล่อยให้ใจไหลไปตามสิ่งที่ไม่ควรรับรู้ ท่านพูดสั้นๆ ก่อนยื่นลูกประคำเก่าให้ผมถือไว้ตลอดเวลา แต่ในใจผมรู้มันสายเกินกว่าจะย้อนกลับไปได้ คืนหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งอยู่หน้ากุฏิใต้แสงจันทร์ ผมได้ยินเสียงเหมือนไม้กระดกจากทิศทางของเมรุ แม้อยากจะไม่สนใจ แต่เท้าของผมกลับก้าวออกไปเอง ลานเมรุนั้นมืดสลัว มีเพียงแสงจากจันทร์ที่ลอดผ่านยอดไม้ ผมเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวช้าๆอยู่ใกล้เมรุ ผมขยับเข้าไปใกล้ ใจเต้นระรัว มือกำลูกประคำแน่น ที่พื้นตรงหน้าเมรุ คือร่างหนึ่ง ห่อผ้าขาวมัดแน่น แต่ท่อนขาโผล่พ้นจากผ้า ปลายเท้าข้างหนึ่ง กระตุกเบาๆ ราวกับกล้ามเนื้อยังทำงาน ผมถอยหลังโดยอัตโนมัติ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เสียงหายใจแผ่วเบา ดังขึ้นข้างหู เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง ผมหันขวับ แต่ไม่มีใคร ผมรีบกลับกุฏิ พนมมือแน่นและสวดมนต์ไม่หยุด แต่คืนนั้นผมไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ตอนประมาณตีสาม ผมได้ยินเสียงฝีเท้า เดินวนรอบกุฏิอย่างช้าๆ มันไม่ใช่แค่เดินผ่าน แต่มันเดินวนซ้ำๆ เสียงฝีเท้าเปลือยเท้าบนไม้กระดาน เสียงที่เหมือนมีอะไรติดเท้าเล็กน้อย เหมือนศพที่เริ่มเน่าแล้วบางส่วน
และเมื่อเสียงหยุด ผมได้ยินเสียงเล็บเกาตรงใต้พื้นกุฏิแผ่วเบาแต่ต่อเนื่อง เหมือนกำลังพยายามปีนขึ้นมา ผมตัดสินใจกลับไปยังห้องเก็บของในศาลาอีกครั้งในตอนเช้า พระบุญเรืองเห็นผมก็พูดทันทีว่า จะหยุดต้องใช้บทสุดท้าย อย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ท่านไม่ได้ถามว่าผมไปทำอะไรมา หรือรู้ได้อย่างไร ท่านแค่รู้ว่าอะไรบางอย่างมันเริ่มต้นไปแล้ว ผมเปิดคัมภีร์อีกครั้ง หน้าสุดท้ายมีข้อความที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เขียนด้วยหมึกสีเข้ม ตรงกลางระบุว่า บทสุดท้าย ใช้เพื่อปิดตะวัน หยุดจิตวิญญาณให้ไม่ออกจากเรือนร่าง หากผิดขั้นตอน วิญญาณจะสิงสู่ผู้สวด ข้างๆกันเป็นคาถาสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยอักขระโบราณ และเครื่องหมายหยุดหายใจหลายจุด ผมจำใจเขียนลงกระดาษแยก ตั้งใจจะไปสวดอีกครั้งในคืนเดือนดับ เพื่อจบเรื่องทั้งหมด คืนนั้นมาถึงเร็วกว่าที่คิด ผมเดินไปยังเมรุคนเดียว ถือคัมภีร์ในมือ และมีลูกประคำพระบุญเรืองคล้องคอ ไฟเทียนเล่มเล็กที่ปักไว้รอบเมรุ จุดขึ้นทีละดวง ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีไฟแช็ก เมื่อผมเริ่มสวดตามบทสุดท้าย เสียงรอบตัวก็ค่อยๆหายไป แม้แต่จักจั่นก็หยุดร้อง แต่แล้วผมได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหายใจขาดเป็นห้วง ดังมาจากข้างหลัง ผมไม่กล้าหันกลับไป แต่ในมุมหางตา ผมเห็นร่างนั้นยืนอยู่ตรงปลายเมรุ มันยืนนิ่ง ใบหน้าแห้งตอบ ตาโบ แต่ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังพูดกลับมา อย่าปิดฉัน
เสียงจากร่างที่ยืนอยู่ข้างเมรุยังดังก้องอยู่ในหัวผม อย่าปิดฉัน มันพูดออกมาเบาๆ แต่หนักแน่น เหมือนสอดแทรกเข้ามาในจิต ริมฝีปากแห้งกรังของมันขยับอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีเสียง แต่ในตากลับจ้องลึกเข้ามาในใจผม ราวกับอ่านได้ทุกอย่าง ผมไม่กล้าสวดต่อ มือสั่นจนคัมภีร์แทบร่วงจากมือ ไฟเทียนที่เคยจุดเรียงรอบเมรุก็ดับลงทีละเล่ม เหมือนทุกอย่างกำลังย้อนกลับ ผมควรจะวิ่งหนี แต่ร่างกายนิ่งแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ ลมหายใจของผมเริ่มติดขัด ในวินาทีนั้นเอง พระบุญเรียงก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลัง พร้อมเสียงสวดที่ผมไม่เคยได้ยิน เสียงของท่านไม่ดัง แต่กระทบเข้ามาเหมือนระฆังสั่นในหัว
ร่างตรงหน้าเมรุชะงักเล็กน้อย แล้วมันก็ค่อยๆถอยหลังกลับไปที่เงามืดด้านข้างเมรุ ก่อนจะจางหายไปเหมือนควันบางๆที่ถูกลมพัด พระบุญเรืองสวดต่ออีกครู่หนึ่งก่อนหยุดลงแล้วหันมาหาผม โยมไปอ่านอะไรที่ไม่ควรอ่าน ท่านพูดเสียงเรียบ ผมไม่กล้าพูดอะไร ได้แต่พนมมือแล้วก้มหน้า เหงื่อเย็นซึมตามหลังจนชุ่ม ท่านพาผมกลับไปที่ศาลา ระหว่างทางท่านเล่าให้ผมฟังว่าคัมภีร์เล่มนั้นเป็นของครูอาคมรุ่นเก่าที่เคยอยู่ในหมู่บ้านแถบนี้เมื่อร้อยปีก่อน ชายคนนั้นมีชื่อว่าอาจารย์แสงนาค เขาเป็นหมอผีที่มีชื่อเสียงในเรื่องการปลุกศพเพื่อถามคำตอบ แต่เพราะวิชาเหล่านั้นฝืนกฎธรรมชาติ ในที่สุดเขาก็กลายเป็นผู้ถูกคำสาปเสียเอง ศพของอาจารย์แสงนาคเผาไม่ไหม้และไม่มีใครกล้านำไปฝัง จึงถูกนำมาไว้ที่เมรุหลังวัดโดยไม่มีพิธีใดๆ ชาวบ้านบางคนเล่าว่าเห็นเงาคลานออกมาจากเมรุในคืนเดือนดับ การสวดเรียกวิญญาณไม่ใช่เรื่องเล่น พระบุญเรืองกล่าว ถ้าเรียกแล้วไม่ส่งกลับให้ถูก ต้องมีคนอยู่แทน หัวใจผมหล่นวูบ คำว่าอยู่แทนหมายความว่าอย่างไร ท่านไม่อธิบายต่อ เพียงแค่บอกให้ผมจำไว้ว่า อย่าแม้แต่จะคิดกลับไปที่นั่นอีก และห้ามนำคัมภีร์นั้นกลับมาดูอีกเป็นอันขาด ผมพยายามอยู่ในวัดให้เงียบที่สุด ไม่เข้าใกล้เมรุ ไม่พูดเรื่องนั้นกับใคร แต่ทุกครั้งที่หลับตา ภาพของร่างนั้นยังคงลอยอยู่ตรงหน้า ในฝัน ผมยืนอยู่กลางป่าช้า ถือคัมภีร์อยู่ในมือ รอบตัวเต็มไปด้วยร่างคนที่มีผ้าขาวห่อไว้ บางร่างลุกขึ้น บางร่างก้าวเดิน แต่ทุกดวงตาจ้องมาที่ผม เหมือนพวกเขากำลังรออะไรบางอย่าง คืนหนึ่ง ผมสะดุ้งตื่นจากฝัน รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ในห้อง ผมหยิบไฟฉายมาเปิดดูรอบๆ กุฏิไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นตรงมุมห้อง มีกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนพื้น กระดาษที่ผมเคยจดบทสุดท้ายจากคัมภีร์ ผมแน่ใจว่าผมเผามันทิ้งไปแล้วกับไฟเมื่อวันก่อน แต่กระดาษแผ่นนี้อยู่ในสภาพเดิม ไม่มีรอยไหม้ ไม่มีรอยยับ ที่น่ากลัวคือ มีตัวอักษรเพิ่มเติมขึ้นมา ห้ามหลับตาจนกว่าจะยอมรับ ผมไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร แต่คืนนั้นผมไม่ได้นอน ผมนั่งจ้องไฟเทียนตลอดทั้งคืน ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ รุ่งเช้า พระบุญเรืองมาเรียกผมอีกครั้ง หลวงพ่ออยากให้โยมไปกับอาตมา ท่านบอก ปลายทางคือเรือนเก่าหลังหนึ่งนอกเขตวัด เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว มีร่องรอยของการถูกทิ้งมานาน ภายในมีเพียงเสื่อเก่า กระถางธูป และชั้นวางไม้ที่มีพระเครื่องกับของเก่า พระบุญเรืองหยิบกล่องไม้ใบหนึ่งออกมา ภายในคือกระดูกชิ้นเล็กๆ ห่อด้วยผ้าแดง ท่านวางมันตรงหน้าผมและพูดช้าๆ นี่คือกระดูกของอาจารย์แสงนาค เธอไปปลุกเขา แต่ยังไม่ส่งเขากลับ จึงตามมา ผมนิ่ง มือเย็นเฉียบ แล้วผมต้องทำอย่างไรครับ ผมถามเบาๆ พระบุญเรืองเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดชัดเจน ต้องทำพิธีปิดปาก
ผมนั่งอยู่หน้ากระดูกของอาจารย์แสงนาค ลมจากช่องหน้าต่างห้องเก่าพัดเอาฝุ่นฟุ้งกระจาย กลิ่นธูปเก่าๆลอยแตะจมูกตลอดเวลา ราวกับทุกสิ่งในที่นี่ไม่เคยได้พัก พระบุญเรืองให้ผมเตรียมของสำหรับพิธี เทียนดำหนึ่งคู่ ด้ายแดงยาวเท่าความสูงของร่าง น้ำมันจันทร์หนึ่งขัน กระดาษทองเจ็ดแผ่น และสำคัญที่สุด ใบลานหน้าแรกที่ผมเคยเปิด บทปิดปากต้องใช้ผู้ปลุกเป็นผู้สวดปิดเอง ท่านพูดเสียงเรียบ เราเริ่มพิธีตอนเที่ยงคืน ในห้องมีเพียงผมกับพระบุญเรือง เทียนดำสองเล่มถูกจุดขึ้นหน้ากระดูก ด้ายแดงพันรอบกระดูกสามรอบ แล้วมัดปมไว้ด้านล่าง พระบุญเรืองให้ผมนั่งพนมมือ หันหน้าเข้าหากระดูก แล้วอ่านบทสวดจากใบลานหน้าที่หนึ่ง เสียงสวดของผมสั่นไม่เป็นจังหวะ แต่ยังพอจับคำได้ บทนี้สั้นกว่าบทก่อนหน้า แต่คำบางคำยากจนลิ้นแทบพัน พระบุญเรืองนั่งนิ่งอยู่ด้านหลัง หลับตา และถือกระดาษทองไว้แน่น เมื่อผมสวดจบ ท่านลุกขึ้น แล้วเผากระดาษทองทั้งเจ็ดแผ่นในกระถาง เปลวไฟพุ่งสูงขึ้น โดยไม่มีลม ไม่มีเสียงอะไร นอกจากเสียงไฟที่แตกร้าว ทันใดนั้น ไฟเทียนก็ดับลง ทั้งห้องตกอยู่ในความมืด ผมยื่นมือไปจะหยิบเทียน แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหู เสียงที่ไม่ใช่พระบุญเรือง ไม่ใช่ผม เสียงนั้นกระซิบเบาๆว่า
เจ้ารู้แล้วว่าเรายังไม่ไป ผมสะดุ้งสุดตัว แสงจากเปลวไฟสุดท้าย สะท้อนเงาร่างหนึ่งที่นั่งอยู่มุมห้อง เงานั้นคล้ายคน แต่บางและโปร่งแสง ริมฝีปากแห้งซีดของมันยังคงขยับ แม้ไม่มีเสียงใดออกมา แต่ในหัวผมกลับได้ยินชัดเจน เจ้าสวดไม่จบ ผมหันไปมองพระบุญเรือง ท่านยังนั่งหลับตา มือข้างหนึ่งชูโลกประคำขึ้นเหนือศีรษะ แต่เงานั้นกลับไม่หันไปมองท่านเลย มันมองมาที่ผมเพียงคนเดียว ผมหลับตาแน่น พนมมือสวดบทสุดท้ายซ้ำอีกครั้ง คราวนี้สวดด้วยเสียงที่ดังขึ้น ชัดเจนขึ้น ผมไม่รู้ว่าอ่านครบหรือไม่ แต่ทันใดนั้น ลมก็หอบแรงเข้ามาในห้อง ไฟจากกระดาษทองมอดดับ ความเงียบปกคลุม และเงาร่างนั้นหายไป พระบุญเรืองลืมตาขึ้น ท่านหายใจช้าๆ และพูดว่า พอแล้ว เขาไปแล้ว ผมรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ร่างกายเบาจนแทบจะล้ม น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าผมรอดแล้ว รุ่งเช้า พระบุญเรืองให้ผมนำกระดูกไปฝังที่ป่าช้าหลังวัด ไม่มีพิธี ไม่มีเสียงสวด มีเพียงคำเดียวที่ท่านพูดขณะกลบดิน พักเถอะ หลังจากนั้นทุกอย่างกลับมาเงียบสงบ ผมกลับไปจำวัด ทำกิจวัตรตามปกติ คืนนั้นผมได้นอนหลับสนิทครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ ไม่มีเสียง ไม่มีฝัน ไม่มีเงาใดมาเยือน ตอนตื่นขึ้น ผมเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะข้างหมอน เป็นกระดาษเปล่า ไม่มีลายมือ ไม่มีรอยอะไร แต่ตรงมุมกระดาษมีรอยนิ้วเปื้อนหมึก สีแดงแรง